ต้องบอกว่านักเตะคนนี้ตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆครับแมนยูอย่าช้าสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับโอ้โหตอนนี้ครับเราต้องบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าของนาโปลีกลายเป็นนักเตะที่ยิงครบหนึ่งร้อยประตูเร็วกว่าคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ราชาเมสซี่ครับหลังเมื่อคืนนี้ยิงไปอีกหนึ่งประตูครับในเกมที่ชนะซาซูโอโลสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห เราต้องบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนคนนี้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนัดครับยิงประตูที่หนึ่งร้อยบนเส้นทางอาชีพของตัวเองครับเร็วกว่าบรรดาตำนานอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเลโอเนลเมสซี่รวมไปถึงสลาตันอิบราฮิโมวิชครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาเป็นรองเพียงแค่เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์รวมไปถึงประธานเอ็มบัปเป้สองคนเท่านั้นครับโอ้โห ต้องบอกว่าหลังจากประเดิมสนามในเกมอาชีพนัดแรกกับวอล์ฟบวกครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โอซิมเฮนคนนี้ครับเขาย้ายไปอยู่กับ อาร์ เอส ซี ชาเลรอยนะครับแล้วก็เร็วก่อนเก็บข้าวของมาอยู่กับนาโปลีเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับซึ่งเขากระหน่ำไป สี่สิบเจ็ด ประตูในเซเรียอาอิตาลีเลยครับใช้เวลาเพียงแค่ แปดสิบห้า นัดในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าหัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างโอซิมเฮนซัดไปแล้ว สิบแปด ประตูครับและรั้งตำแหน่งดาวซันโวทิ้งห่างคนอื่นถึง หก ลูกด้วยกันครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าฟอร์มอันร้อนแรงและก็สถิติอันน่าทึ่งแบบนี้จะทำให้นาโปลีเนี่ยสามารถเรียกร้องค่าตัวของเขาเพิ่มเติมหลังกลายเป็นเป้าหมายหลักของหลายทีมทั่วยุโรปไปแล้วสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับโอ้โห ตอนนี้ครับยิงประตูที่หนึ่งร้อยไปเป็นที่เรียบร้อยครับเร็วกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเร็วกว่าราชาเมสซี่นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยแบบนี้แมนยูช้าไม่ได้นะครับ